สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูทัชนะคะครูทัชมีพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะมาสอนเด็กๆให้ฝึกเขียนไปกับครูทัชด้วยกันนะคะ ตัว N นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปฝึกเขียน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฝึกเขียนกันเลยค่ะเรามาเริ่มที่ N พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ เด็กๆ ฝึกเขียนไปกับครูทัชเลยนะคะ ลากเส้นขึ้นมาค่ะ ลากเฉียงมานะคะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ อันนี้คือ N พิมพ์ใหญ่เนาะ เสร็จแล้วเรามาดู N พิมพ์เล็กกันเลยค่ะ ลากเส้นมานะคะ ลากเส้นตรงลงมา ลากขึ้นนะคะ แล้วก็ลากลงมาค่ะ อันนี้ N พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆอย่าสับสนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับตัว N พิมพ์ใหญ่ค่ะ ลากขึ้นมาค่ะ ลากเฉียงลงมานะคะ แล้วก็ลากขึ้นค่ะ N พิมพ์ใหญ่นะคะอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ N พิมพ์เล็ก ลากลงมาค่ะ ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลากลงมาค่ะ N พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆ เป็นไงคะ ฝึกตามครูทัชนะคะ ก่อนที่จะจบกันไปตรงนี้นะคะ ครูทัชมีคำศัพท์ตัว N นะคะ ที่จะมาสอนให้เด็กๆทั้งหมด 3 คำเนอะคำศัพท์แรกกันเลยค่ะ nose แปลว่าจมูกนะคะ N O S E nose จมูก คำศัพท์ตัวที่สองค่ะ nurse พยาบาล N U R S E nurse พยาบาลนะคะคำศัพท์ตัวสุดท้ายค่ะ neck แปลว่าคอนะคะ N E C K neck แปลว่าคอนะคะค่ะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ตัว N แล้วก็พยัญชนะตัว N พิมพ์ใหญ่และ N พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียนฝึกอ่านนะคะ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆไปด้วย ยังไงแล้วครูทัชขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ติดตามได้ในคลิปถัดไปว่าจะมีพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวใดมาสอนให้เด็กๆอีกนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ